สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ครุ โหติ สะ คาระโว ติติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อชี้ความเป็นไปของชีวิต พระธรรมเทศนาที่จะได้มาแสดงในวันนี้ ก็จะมาพูดคุยพรรณนาถึงเรื่องคำสอน คำสอนของพระพุทธเจ้าได้รับการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ และมีคำสอนที่เป็นหัวใจหลักคืออริยสัจสี่ ที่ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค 1 ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ 2 สมุทัย คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ 3 นิโรธ คือการพ้นจากความทุกข์ 4 มรรค คือวิธีปฏิบัติเพื่อพ้นจากทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนและเน้นให้เราพ้นทุกข์ แต่วันนี้อาตมาจะมาพูดถึงคำสอนแบบผิดๆ เป็นคำสอนที่ถูกสอนต่อๆกันมาในสังคมหรือในประเทศไทยเป็นเวลานาน คำสอนในทางโลก เรามักจะได้รับการสั่งสอน มาจากชีวิตประจำวัน เช่น คำสอนในครอบครัว พ่อแม่สอนลูก คำสอนจากครูบาอาจารย์ คำสอนจากเพื่อน คำสอนจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพ เป็นต้น และคำสอน มีด้านต่างๆขึ้นอยู่กับว่า คำสอนนั้นสอนไปในเรื่องราวแบบไหน คำสอนด้านความรู้ คำสอนด้านความสำเร็จในชีวิต ในเรื่องต่างๆ เช่น ทางธุรกิจ เรื่องความรัก หรือการมีครอบครัว และคำสอนที่ทำให้เราเป็นคนดี คำสอนแบบผิดๆนั้น ส่วนมากจะมาจากในครอบครัว ความรักลูกที่มีมากมายของพ่อแม่ จนทำให้เกิดความคิดว่า ลูกเราต้องเก่ง ลูกเราต้องเรียนดี และมีความคิดว่าลูกเราต้องได้เรียนเป็นหมอ ทำให้พ่อแม่ทำการเคี่ยวเข็ญ ให้ลูกตั้งใจเรียน บังคับให้อ่านหนังสือ และคอยดุด่าตีลูก เมื่อลูกเรียนไม่เป็นที่น่าพอใจ หรือลูกออกนอกลู่นอกทาง ไม่ใช่ทางที่ตัวเองวาดฝันไว้ และนำแบบอย่างจากลูกคนอื่นที่เรียนดีกว่ามาคอยเปรียบเทียบอยู่เสมอ พ่อแม่บางคนจะคิดว่าการทำแบบนี้จะเป็นการสร้างนิสัยให้ลูกตั้งใจเรียน และการนำคนที่เก่งกว่ามาเปรียบเทียบจะทำให้ลูกมีแรงผลักดันในการเรียนเพิ่มขึ้นไปอีก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย การทำแบบนั้นจะเป็นการปิดกั้นพัฒนาการด้านอื่นๆของลูก และจะทำให้เด็กมีความทุกข์ ความเครียด เป็นอย่างมาก และเป็นการพรากชีวิตความสนุกสนาน ในวัยเด็กของเด็กคนนั้นไป อาจทำให้เด็กเป็นคนเก็บกด และเศร้าหมองอยู่ตลอด และคนไทยเราจะมีคำสอนแบบผิดๆ ที่คนไทยใช้ปฏิบัติกันมานาน จนเหมือนเป็นเรื่องปกติในสังคม และถูกใช้สอนให้เด็กรุ่นหลังโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นั่นคือการโกงกินและการใช้เส้นสาย คำสอนแบบผิดๆ เหล่านี้ถูกฝังในความคิดของเด็กในวัยเรียน เมื่อลูกสอบเข้าโรงเรียนที่พ่อแม่ต้องการหรืออยากให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนไม่ได้